พระราชาทรงอนุเคราะห์ รับสั่งให้สร้างกุฏิสี่หลัง พร้อมทั้งข้าว น้ำ ผ้า และเครื่องบริขารครบถ้วน แล้วถวายแด่พระสารีบุตร พระสารีบุตรน้อมนำทั้งหมดนั้น ถวายแก่พระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วอุทิศส่วนบุญให้นางเปรต ทันใดนั้น นางเปรตอนุโมทนา ร่างกายพลันงดงามผ่องใส นุ่งห่มผ้าวิเศษ ประดับด้วยเครื่องทิพย์ พ้นจากความเป็นเปรต บังเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ ไม่นาน พระมหาโมคคัลลานะได้พบเทพธิดานั้น จึงถามว่า ท่านมีวรรณะผ่องใสงดงามสว่างไสว เพราะบุญอันใดเล่า เทพธิดาตอบว่า ข้าพเจ้าเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตร แต่เพราะบุญสังฆทานที่ท่านอุทิศให้ ข้าพเจ้าจึงพ้นจากเปรตวิสัยมาเกิดเป็นเทพธิดาในเทวโลก พระมหาโมคคัลลานะจึงนำเรื่องทั้งหมดกราบทูลพระพุทธเจ้า พระศาสดาทรงรับไว้เป็นอัตถุปปติเหตุ แล้วตรัสธรรมแก่ภิกษุสงฆ์ผู้มาประชุมพร้อม ทำให้มหาชนได้เข้าใจอานุภาพแห่งบุญอย่างแจ่มแจ้ง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ผู้ล่วงลับไปแล้ว หากตกทุกข์เพราะกรรมชั่ว ก็สามารถพ้นทุกข์ได้ด้วยบุญที่เราทำแล้วอุทิศไปให้ และบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือถวายเป็นสังฆทานแด่สงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ผลบุญนั้นกว้างใหญ่จนประมาณค่ามิได้
ชอบคลิปบรรยายธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปเข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ